คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat ครับผมกับเกม Blue archive นะครับผมนะในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง Challenger ที่ 3 ห้อง VIP ครับผมจากกิจกรรมตามล่าบันนี่ภารกิจลับบนเรือยอชต์นะครับผมนะโดยกิจกรรมรอบนี้ภารกิจรอบนี้ครับผมนะก็จะเน้นในเรื่องของการทำเวลาให้จบภายใน 80 วินะครับผมนะดังนั้นสิ่งสำคัญจริงๆครับผมก็คือ damage นะครับผมนะพอพูดถึง damage ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยบางคนก็อาจจะผ่านง่ายบางคนก็อาจจะผ่านยากครับผมนะเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเราปั้นตัวละครมาถึงแค่ไหนนะครับผมนะถ้าเกิดเราสามารถทำตัวละครให้มี skill โหดๆครับผมนะ up level ใส่ของ tier นะครับผมนะและก็การ up skill ครับผมแค่นี้ก็สามารถ damage ต้องถึงนะครับและเช่นเดียวกันครับผมนะตัวละครครับผมนะยิ่งเรามีตัวละคร full over damage เนี่ยก็จะยิ่งทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้นครับผมอย่างตัวของอาซุสะนะครับผมนะอาซุสะนี่แน่นอนครับผมว่า EX skill ของผมเนี่ยยังอยู่แค่เลเวล3นะครับผมนะความเสียหาย 1,500% ครับผมซึ่งถือว่าเป็น top damage ของสีแดงเลยก็ได้ครับผมนะตัวละครที่น่าจะสนใจลองมาก็คือตัวของเนรุนะครับผมนะอารุขออภัยอารุนะครับผมนะเพราะอารุก็มีค่า cost 4นะครับผมนะความเสียหายก็สร้างความเสียหาย2ตลบนะครับผมนะโจมตี1ทีแล้วก็ระเบิด1ทีซึ่งตอนนี้ผมอยู่แค่เลเวล3นะครับผมนะถ้าเกิดอยากให้แน่นอนว่าถ้าเกิดเรามีของสามารถทำให้เลเวลตรงส่วนนี้ขึ้นถึงเลเวล5ชีวิตก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับนะ แน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดใครไม่มีตัวของอสุสะหรือตัวของอารุนะผมนะก็มีตัวอื่นของสีแดงก็เอามาใช้งานได้ครับผมนะมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยทำการอัดดาวอัดของอัดเลเวลให้กับตัวละครตัวนั้นเยอะแค่ไหนนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดเราอัดให้เยอะครับผมนะก็ยิ่งช่วยได้เยอะครับผมและ key หลักอีกตัวนึงครับผมที่ขาดไม่ได้ครับผมก็คือตัวของโคทามะนะผมนะโคทามะเนี่ยก็เป็นตัวเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวหลักๆให้แก่ปาร์ตี้นะครับผมนะยิ่งถ้าเกิดเรามีเลเวล skill ตัวส่วนนี้สูงมากเท่าไหร่ครับผมนะก็จะยิ่ง buff แรงขึ้นเท่านั้นนะครับผมนะเพราะว่าพลังโจมตีของควาตี้ต้องบอกว่าการ buff ของโคทามะเนี่ยจะอ้างอิงของตัวละครที่เราทำการ buff นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวละครที่เราทำการ buff เนี่ยมี stat สูงอยู่แล้วครับผมการ buff ก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดเราตัวละครที่เรา buff ไปเนี่ย ดาวต่ำนะครับผม ดาวต่ำนะครับผมนะมันก็ buff ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญจริงๆก็คือการทำ damage ให้ได้เยอะๆนะผมนะการทำตัวละคร over นะผมนะหรือการใส่ของให้มันเยอะๆที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับโดยบอสรอบนี้ครับผมนะเหมือนเดิมครับผมนะเราจะเป็นการวัดในเรื่องของเวลานะครับผมดังนั้นก็เหมือนเดิมครับผม tank ไม่ต้อง heal ไม่ต้องนะครับผมวัดในเรื่องของ damage ที่หนักหน่วงอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวที่เราเอาไปครับผมนะก็คือควรจะต้องมี ดาวที่เยอะครับผมมาชีวิตมันจะดีขึ้นนะครับผมนะจะได้ทน damage ได้ง่ายขึ้นนะครับเหมือนเดิมครับผมนะไฟ full damage อีกแล้วนะครับผมนะมีแต่
出撃？
damage เต็มไปหมดเลยนะครับ
仕方ないわね。
りがたく思いなさいよ。
โอเคนะครับผมนะลุยกันเลยนะครับ บอสมันจะมีการ summon แมวออกมา1ตัวนะซึ่งแมวตัวส่วนนั้นเนี่ยเราต้องบอกเลยว่าอย่าไปสนใจมันนะครับผมนะเพราะว่ายิงยังไงมันก็ไม่ตายครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำมาอย่างเดียวก็คือการอัด
光線を開始する。
skill ต่างๆไปลงที่ตัวของโคยุกินะครับนะ
ポジションを移動する。攻撃位置を確保。
เริ่มต้นนะครับผมนะก็ขอจัดในส่วนของ buff ไปก่อนละกัน
見つけました。
ありがとう。トレーニングとはいえ、容赦はしない。
支援射撃開始。準備完了。
覚悟しなさい。
ยังไม่ถึงนะครับผมอีกนิดนึง เอาละถึงละ
あなたの狙い、これでもう大丈夫なはず。
สังเกตไหมครับผมว่าเซเนก้านี่โดน damage ไปเยอะเลยนะเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะทำการทอยหน้าเต๋าออกมานะครับ
ポジションを移動する。
ก็ต้องพยายามลุ้นเอานะครับผมนะ
ポジションを移動する。
支援射撃開始。先生の敵は許さない。
เอาละ ไม่ถึง
支援射撃
あなたの狙いは
開始。
すべて把握しますので、力を入れすぎたかな。ターゲット確認。これで楽になるはず。
ターゲットへ直撃。成功。
เรียบร้อยครับผมนะจบก่อน เวลา1นาที40วิครับผมนะก็เรียบร้อยนะครับผมทีนี้เราก็
まあ当たり前の結果だ。
ผ่านแล้วนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับผมนะฮิวไม่ต้องนะครับผมนะเอาไปแต่ damage ล้วนๆนะครับผมนะแล้วก็ใส่แต่พวกสาย damage ล้วนๆเลยครับและที่เหลือก็ไปวัดดวงครับผมนะจาก skill ทอยหน้าเต๋าจากบอสของโคยุกิเอากันละกันนะครับถ้าเกิดทอยหน้าเต๋าออกมา6ก็เรียกว่าเจ็บหนักกับทั่วราชอาณาจักรนะครับ หลักๆก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะยัด damage ไปเยอะแล้วก็อัด damage ให้เยอะครับผมแค่นี้เราก็ผ่านแล้วนะครับ ผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าอาสุสานี่กระโดดชอชูดเลยนะครับนะ
ご主人様、ようこそ。
เรียบร้อยครับผมก็รับไปครับผมจบ Challenger 3 ภายใน 80 วินะครับผมแล้วก็พอทำ quest เสร็จปุ๊บก็รับเรียบร้อยครับผมเพชร100เพชรสุดท้ายนะครับผมแค่นี้เราก็เคลียร์ของรางวัลหมดเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับผมก็ขอทุกท่านครับผมสนุกกับกิจกรรมภารกิจลับบันนี่บนเรือยอชต์นะครับผมนะวันนี้ผมฮอสปีแคทครับผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดไลค์กด
そろそろ作戦の時間。大丈夫。いつでも行ける。
subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ